ดูโปรเจคเตอร์นะครับ Wanbo ของ TT นี่ครับตอนนี้ประกอบเสร็จแล้วนะครับด้วยนะจอตัวนี้ จะเป็นจอแบบพับได้นะครับนี่ครับ สายจากอะแดปเตอร์นะครับจากหม้อแปลงนะเสียบเข้าไปเลย เปิดเครื่องดูพร้อมกันครับ พอเราเปิดเครื่องมาครับก็จะมัน สามารถต่อกับ ลำโพงมาแชร์ลำโพงอะไรที่เรามีในบ้านได้ครับต่อได้นะ 2.4 กิกะเฮิรตซ์แล้วก็5 กิกะเฮิรตซ์ไม่ค่อยดีหรือว่าเอียง ลาดเอียงอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถปรับตั้งค่าพวกนี้ แคปหน้าจอให้ขึ้นไปที่โปรเจคเตอร์ได้ครับตรงนี้ มาครับเดี๋ยวจะมาลองฟังเสียงลำโพงดูนะ
I'm walking alone the streets.
บลูทูธแล้วก็ค้นหา แล้วก็กดเชื่อมต่อได้เลยนะครับเชื่อมต่อได้เลย ตอนนี้ครับเรามาลองฉายกับจอ ขนาดใหญ่ดูนะ ประมาณ150นิ้วนะครับจอนี้ ดูโปรเจคเตอร์นะครับ Wanbo ของ TT นี่ครับ นี่ครับประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับวันนี้ Tira Story วันนี้ครับก็จะมา รีวิวโปรเจคเตอร์นะครับพอดีมี ท่านเพื่อนๆนะครับที่อยู่ในกลุ่มนะดูคลิปของเรานะครับ มองว่าใช้โปรเจคเตอร์อะไรแล้วก็จอสั่งมาจากที่ไหน เดี๋ยวขอจะรีวิวจอไปด้วยนะจอตัวนี้ จะเป็นจอแบบพับได้นะครับนี่ครับ ครับเป็นคนชอบดูบอล ขนโปรเจคเตอร์มาด้วย กับจอ50นิ้วเล็กๆครับตั้งพื้น ครับเวลาปาร์ตี้กับครอบครัวครับดูบอล
เซียนนกเขาจุก
จอก็จะยืดพับได้นะ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะเป็นสปริง ตั้งพื้นได้ครับแต่ว่าต้อง ถ้าไปเจอหน้าแคมป์นะต้องตอกสมอนะครับนี่ครับ น้ำหนักเบาครับ ขนาด50นิ้วนะ จอตรงนี้ป่ะขนาด50นิ้ว เคยเอาจอใหญ่ไปแล้วนะครับต้องผูกข้างต้นไม้เลยครับเพราะว่าลมแรงนะไม่อยู่ เอาประมาณนี้พอดีนั่ง ปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนหน้าแคมป์ตอนกลางคืนนะครับเปิดนั่นเปิดนี่ดู โดยเฉพาะส่วนมากที่เราไปแคมป์นะครับเราจะไปพวกวันเสาร์ วันเสาร์ก็มีบอลนะครับบอลเยอะ มีบอลบ้างกลางวันเปิดการ์ตูนให้เด็กดูบ้างนะครับกลางวันกลางคืน มาครับมาลงรายละเอียดตัวนี้นะ ที่ชอบอย่างแรกนะครับก็คือ สีดำนะครับชอบสีดำ มันจะเข้ากับพวกธีมพวกอะไรที่เราเป็นสีดำนะครับเต็นท์ก็สีดำ ออกแนว ดำๆหน่อยนะ หน้าตามันก็จะคล้ายๆกับโปรเจคเตอร์ T4 T6 Max อะไรประมาณนี้แหละ มาเล่าถึงยี่ห้อ Wanbo ก่อนครับ Wanbo คือ แต่ก่อนนะมันถ้าพูดผิดขออภัยนะครับแต่ก่อนนะมันเป็นบริษัทเดียวกับเสี่ยวมี่ เอาง่ายๆครับมีไม่ใช่ของโนเนมแล้วกัน นะครับ มีชื่อเสียงในด้านนี้อยู่แล้วก็เป็นรุ่นที่ขายดีในท้องตลาดนะครับ ถ้าเหนือจากนี้ก็จะเป็นพวกโปรเจคเตอร์บ้านโปรเจคเตอร์บริษัทที่เขา present งาน พวกนั้นแสงก็จะสูงกว่านี้แต่พวกพายากครับเครื่องใหญ่หนักนะครับพวกนั้นนะ ที่บ้านก็มีโปรเจคเตอร์บ้านอยู่เครื่องนึงนะครับมาได้ตัวนี้ใหม่เพราะว่าเราเน้นหิ้วเน้นพกพาไปที่ต่างๆได้ง่ายนะครับ มาดูการเลือกซื้อโปรเจคเตอร์นะสำหรับท่านที่ไม่รู้นะครับส่วนผมก็ไม่ได้รู้ไม่ได้เก่งอะไรนะขอแบบบอกจากประสบการณ์ที่เคยซื้อมาสัก 2-3 ตัวแล้วกัน ปกติที่บ้านอาจจะใช้โปรเจคเตอร์เป็นของ Epson ที่บ้านนะเป็นของ Epson ของ Samsung เป็นโปรเจคเตอร์บ้านนะครับเสียบกับ HDMI เวลาเราจะดูหนังดูอะไรเนี่ย เราจะใช้โทรศัพท์เรานี่แหละครับบางรุ่นโทรศัพท์บางรุ่นต่อไม่ได้นะ ต้องเป็นรุ่นพวก Galaxy Note Galaxy S อะไรประมาณนี้ของ Samsung นะ Oppo Vivo เคยต่อแล้วไม่ออกครับนอกจากรุ่นแพงตรงนี้ไม่เคยใช้เหมือนกันนะ ส่วนตัวนี้นะครับ ที่สำคัญนะหนึ่งดูแสง แสงตัวนี้650 ANSI Lumen ก็ถือว่าโอเคครับใช้ได้ดี นะครับเห็นชัด 2 ก็คือความละเอียดน่าจะ 1080p นะครับตรงนี้โชว์เวลาเราฉายภาพความละเอียดของจอเนี่ยประมาณ 1080p สิ่งที่3นะครับลำที่ซื้อตัวนี้ก็คือลำโพงมีอยู่2ตัวนะครับ5วัตต์2ตัว ลำโพง สิ่งที่4ก็คือเป็นยี่ห้อนะครับยี่ห้อโปรเจคเตอร์ในท้องตลาดมีให้เลือกไม่ค่อยเยอะนะสำหรับราคา 10,000 บาทบวกลบแล้วกันนะครับครับหลักครึ่งแสนก็มีแต่ประมาณนี้กำลังพอดีครับไม่แพงมาก มันก็จะเป็นคล้ายๆพวกสมาร์ททีวีนะเป็นสมาร์ททีวีอยู่ในตัวเลย เราเปิดขึ้นมาเราควบคุมด้วยรีโมทเข้า YouTube เข้า Netflix ได้เลยนะครับ รุ่นนี้มันจะต่างกับรุ่น T6 ก็คือ Netflix จะดูได้คมชัดกว่านะสำหรับท่านที่ซื้อไปดูหนังนะชอบดูหนัง แต่ตรงนี้สำคัญนะครับไม่ใช่ Android นะ เราไม่สามารถที่จะลงแอปเพิ่มเติมได้อย่างง่ายๆนะตรงนี้ เดี๋ยวจะไปดูตอนรีวิวนะครับไปดูตอนรีวิวนะว่า จะดียังไงนะครับเดี๋ยวไปชมการรีวิวได้เลยครับ
ตอนนี้ครับเรามาลองฉายกับจอ ขนาดใหญ่ดูนะ ประมาณ 150 นิ้วนะครับจอนี้ ก็ฉายได้ครับเต็มจอเลย ถ้าปิดไฟทั้งห้องมืดๆนะครับ ก็ชัดมากเลยครับตัวนี้ แต่ถ้ามีแสงสลัวสลัวหน่อยก็จะ แสงก็จะ drop ลงหน่อยนะ ข้อเสียนิดนึง 650 ANSI ลูเมนก็ได้ประมาณนี้นะครับ แต่ภาพชัดดีครับ ความละเอียดภาพ ถ้าจอยิ่งเล็กกว่านี้นะครับ ตั้งใกล้ๆจะยิ่งชัดกว่านี้อีกนะ
มาครับมาดูวิธีการใช้งานเบื้องต้น
สายจากอะแดปเตอร์นะครับ จากหม้อแปลงนะ เสียบเข้าไปเลย มาเปิดเครื่องดูพร้อมกันครับ ก็มาดูวิธีการปรับจอนะครับ อันนี้เราจะเอียงขึ้นเอียงลงได้นะ นี่ครับ ก็ปรับให้มันพอดี จอมันตั้งเฉียงเอียงไปหน่อยนะครับ เอาดูคร่าวๆก่อนนะ
มาครับเราจะมารีวิวการใช้งานข้อดีข้อเสียแบบง่ายๆบ้านๆกันนะ พอเราเปิดเครื่องมาครับจะปรับโฟกัสประมาณ3วินาทีนะนี่ครับ ได้โฟกัสแล้ว นี่ครับภาพเป็นไงบ้างครับสวยไหม ตรงนี้ในที่แสงก็มีแสงอยู่นะครับ ห้องค่อนข้างสลัวๆนะยังไม่มืดสนิท มาดูจุดเด่นนะครับ การตั้งค่า พวกนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าเวลา เวลานอนนอนอัตโนมัติ อัปเกรด USB ตรวจสอบอินเทอร์เน็ต รีเซ็ตค่าเริ่มต้น ดูการตั้งค่าก่อนนะครับ แล้วก็มาดูโหมดภาพนะครับ โหมดภาพก็จะมีโหมดกำหนดเอง โหมดโรงหนัง โหมดกีฬา โหมดสดใส โหมดไฮสบาย โหมดมาตรฐาน แต่ตรงนี้จะเลือกกำหนดเองมากกว่าครับ แล้วก็ความสว่างนะเราสามารถปรับตั้งค่าได้นี่ครับ นี่จอจะสว่างกว่าเดิมนะ ลองเล่นดูนะครับตรงนี้ ปรับค่าความคมชัดนี่ครับ ปรับอุณหภูมิผู้ใช้ มาตรฐานนะครับ ต่อมาก็จะเป็นโหมดเครื่องเสียงนะครับ โหมดเครื่องเสียงก็จะมีเบส เสียงแหลม ตรงนี้ปรับได้นะครับ ปรับได้ บลูทูธนะครับ บลูทูธ คือ ถ้าเราไม่พอใจลำโพงในตัวนะ ก่อนที่จะมารีวิวนะครับ แอดได้ลองเล่นดูแล้วนะครับ สามารถต่อกับ ลำโพงมาแชร์ลำโพงอะไรที่เรามีในบ้านได้ครับ เสียงก็จะออกดีกว่าเสียงตัวนี้นะครับ เครือข่าย Wi-Fi สามารถต่อได้นะ ทั้ง Wi-Fi 5 GHz แล้วก็ 2.4 GHz ได้นะครับ มาดูทางด้านต่อไปครับ คือการฉายภาพ อันนี้กลับหัว อันนี้ปกตินะครับ คือบางครั้งนะ เราไปแขวนเห็นไหมครับถ้าเราแขวนไว้ข้างบนเพดานนะ แล้วก็ตั้งเป็นกลับหัว แล้วภาพก็จะออกมา ให้เราเห็นตรงๆ ตรงนี้ก็เป็นจุดเด่นนะครับ เห็นไหมครับ อย่างพวกร้านอาหารที่เขาเปิดบอลให้เราดูเนี่ยก็จะมีการกลับหัวของโปรเจคเตอร์อยู่ ตรงนี้ก็ใช้ได้ครับ Keystone ตรงนี้ก็สำคัญครับ Keystone คืออะไร การแก้ไข 4 จุดก็คือ นี่ครับ เวลาเราปรับ เวลาเราไปตั้งโปรเจคเตอร์ในพื้นที่ที่มันไม่ค่อยดีหรือว่าเอียง ลาดเอียงอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถปรับตั้งค่าพวกนี้ ให้จอเราเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าได้นะครับ ให้มันพอดีกับจอ บิดขึ้นบิดลงได้หมดครับ โดยการปรับก็นี้ครับ ปรับรีโมทซ้ายขวานี่ครับ รีโมทนี้จะเป็นทุกอย่างเลยนะครับ ตรงนี้สำคัญ การซูมนะ การซูม จอลดขนาด ตรงนี้นะครับ จะลองลดปริมาณลงนะ กดลงได้เลย นี่ครับ สามารถซูมลงได้ ซูมเพิ่มขึ้นได้นะ ตรงเดี๋ยวขอย้อนไป keystone นิดนึง เห็นไหมครับ ตรงนี้มันเอียง นี่เราปรับขึ้นมา นี่ครับ เห็นไหม ตรงพอดี นี่ครับ เพราะว่าจอบางทีเราไม่ซูมเราไม่เห็นนะ นี่ครับ จอก็จะกลายเป็นสี่เหลี่ยมพอดี ต่อมาจุดสนใจ ตรงนี้ตั้งเป็น auto focus ดีกว่าครับ ตรงนี้ เกี่ยวกับพวกนี้ก็จะเป็นข้อมูลเวอร์ชันใบอนุญาตนะ ตรงนี้ ชื่อบลูทูธนะครับ ที่เราต่อจะชื่อ Smart Projector นะครับ อุณหภูมิตอนนี้ 49 องศา ก็ตอบหมดเลยนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับนี่ สีดำๆนี่นะ กดเข้าไปเลย ตรงนี้เราสามารถ cast หน้าจอ ตัว นี่ครับ cast หน้าจอนะ ตั้งค่าตรงนี้เป็น Samsung นะครับ Samsung กดไปเลย Smart View นี่ครับ Smart View Smart Projector ต่อไปเลยครับ นี่ แล้วก็กดไปเลยครับ เริ่มตอนนี้ ครับ เริ่มตอนนี้นะ แล้วก็กดรีโมทนะครับคำว่าใช่นะ รอสักพักหนึ่ง นี่ครับมาแล้ว
ก็จะเป็นค่าย Oppo นะครับรุ่นแรกก็คือเจ้า Oppo A58 4G ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 6,299 บาท
แคปหน้าจอให้ขึ้นไปที่โปรเจคเตอร์ได้ครับตรงนี้ คือกรณีบางทีบางท่านนะครับ บอกว่าโปรเจคเตอร์มันช้า เราสามารถใช้โทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยซึ่งเร็วกว่าโปรเจคเตอร์แน่นอนครับ เพราะว่าแรมรอมต่างๆ มันต่างกันนะ ตรงนี้ เราสามารถ cast ขึ้นไปได้ แต่ก็ขึ้นอยู่กับรุ่นของโทรศัพท์ด้วยนะครับ ถ้าไม่ถูกมากก็ทำได้นะ ลองเล่นดูก่อนครับจุดนี้ มีพวกเบราว์เซอร์ให้ใช้งานนะครับ ค้นหาข้อมูลต่างๆ ใช้งานหลอด LED 20,000 ชั่วโมง อัตราส่วน จอภาพนะครับ ปรับได้คือ 16:9 แล้วก็ 4:3 นะครับ สามารถสนับสนุนไฟล์ 4K ได้นะครับตัวนี้ โดยความจำ1บวก8 กิกะไบต์ ไม่แน่ใจว่าแรม1 กิกะไบต์ไหมครับ แล้วก็ หน่วยความจำ8 กิกะไบต์ เราสามารถเอาพวกแฟลชไดรฟ์มาเสียบที่ก้นมันได้นะตรงนี้ บลูทูธที่ใช้นะครับเวอร์ชัน5.1 เสียงรบกวนขณะทำงานน้อยกว่า 32 เดซิเบล ถือว่าเงียบนะครับ เสียงพัดลมเงียบมากเลย ลำโพงนะครับเป็น Dolby 5 วัตต์ 2 ตัว ระยะการฉายนะครับ1ต่อ1ถึง 3.3 เมตร ขนาดหน้าจอนะครับที่ใช้ได้คือ 40 ถึง 120 นิ้ว ไอ้ที่ตั้งอยู่หน้าจอเรานี่ครับประมาณ 50 นิ้วนะ ก็ถือว่าใหญ่แล้วครับ 120 นิ้วก็จะใหญ่กว่านี้อีก สำหรับงานปาร์ตี้ต่างๆครับ ตรงนี้พอดีเราซื้อเอาไว้ไปแคมปิ้งนะนอกสถานที่ ถ้ามันใหญ่มากมันกางยากบางทีมีลมแรงนะครับ มันจะควบคุมยาก แค่นี้ก็เหมือนเรายกทีวี 50 นิ้วไปตั้งครับ ดูแล้วก็ สบายๆนะครับ สำหรับ wanbo TT นะครับ มันไม่ใช่ Android นะ ตัวนี้ มันจะคล้ายๆกับพวกสมาร์ททีวีนะครับ จะใช้โปรแกรมเดียวกัน ถ้าเรียกแบบบ้านๆง่ายๆนะ เป็นชิป MTK 9269 ก็ทำให้ภาพคมชัดขึ้นนะ ภาพคมชัดความละเอียด พวก dynamic รายละเอียดต่างๆของภาพมากขึ้นนะครับ ตัวนี้ ไม่สูญเสียรายละเอียดของภาพ Android มันก็มีข้อเสียนะครับ Android เมื่อเวอร์ชันอย่างเราซื้อวันนี้นะ ปี 2023 ผ่านไป 3 ปี Android มันจะช้าลงนะครับ เรื่องเวอร์ชัน Android ในการดู YouTube ดูต่างๆ ตอนนี้มันเวอร์ชัน Android 13 นะ อีก 3 ปีอาจจะเป็น 15 16 ก็ได้ มาครับ เดี๋ยวจะมาลองฟังเสียงลำโพงดูนะ จะเอาแบบง่ายๆเลยนะครับ ตรงนี้ มาครับ เริ่มฟังเสียงลำโพงนะ การปรับลดเสียงนะครับ ปรับได้เลย
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
64%
I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
เสียงก็ดังใช้ได้นะครับ ดูแล้วดังใช้ได้เลย ตรงนี้ ตัวนี้นะครับ กับไอ้ลำโพง Marshall ดูนะสำคัญนะ เวลาเราไปกินไปเที่ยวงานเลี้ยงต่างๆนะครับ การต่อกับลำโพงนะครับ กดเข้าไปตรงนี้เลยนี่ครับ การตั้งค่านะครับ แล้วก็ เลื่อนลงไปตรงบลูทูธนะ การตั้งค่าเลื่อนลงไปตรงบลูทูธ แล้วก็ค้นหา แล้วก็กดเชื่อมต่อได้เลยนะครับ เชื่อมต่อได้เลย พอดีตรงนี้ทางผมได้เชื่อมต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะ มาลองฟังเสียงดูใหม่นะครับ เสียงจะต่างกันแค่ไหน สำหรับพวกไอ้ Netflix ก็ลองสมัครสมาชิกแล้วลองเข้าไปเล่นดูนะครับ ก็ดูได้ที่ความละเอียดสูงกว่าตัว T6 นะ อย่างถ้าเราต้องการดูพวก Netflix นะครับ รุ่น TT นะมันจะดีกว่า T4 หรือว่า T6 Max จะตอบโจทย์มากกว่าครับ เพราะว่าดู Netflix คุณภาพสูงได้มากกว่านะตรงนี้ แนะนำรุ่นนี้เลยครับ wanbo TT จะดีที่สุด แต่ถ้าเราต้องการเล่น Android นะก็ไป T4 นะครับ ไปตัว T4 T6
ก็ดูไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อนะครับ ตรงนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Tira Story ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ